สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้จะมาพบกับเคสของ Galaxy S ยี่สิบสี่ และ S ยี่สิบสาม รวมถึง S ยี่สิบสี่ Ultra S ยี่สิบสาม Ultra มาเทียบกันนะครับ โดยเราจะคาดเดาดีไซน์มือถือของ S ยี่สิบสี่ Series ที่จะเปิดตัวในค่ำคืนนี้นะครับ สิบแปด มกราคมนะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายของอายุตลาด S ยี่สิบสาม Series แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาชมเคสกันก่อน ซึ่งเคสผมได้สั่งมาเป็นเคสจีนนะครับ เป็นแบบเกรดแบบธรรมดานะ ซึ่งยี่ห้อที่เราสั่งมาในรอบนี้เป็นยี่ห้อโฮโก้ ซึ่งผมก็เคยรีวิวโฮโก้ไปแล้วว่ามันคือเคสที่เป็นใสบางคุณภาพดีที่สุดในราคาประมาณ ห้าสิบ บาท ที่คุณจะหาซื้อได้นะครับ อ่ะ แล้วของ S ยี่สิบสาม เป็นแบรนด์อะไร อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ คือสั่งจาก Lazada มานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูทีละอันก่อนนะ สิ่งแรกที่ผมจะเห็นค่อนข้างจะชัดเจนมากคือดีไซน์วงกล้องนะครับ ที่มันใหญ่โตมโหฬารมากๆนะ จะเห็นว่า S ยี่สิบสี่ นะครับกับ S ยี่สิบสาม S ยี่สิบสี่ เนี่ยทั้งสามวงใหญ่กว่า S ยี่สิบสาม หมดเลย อ่ะ ผมขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะ จะมีเสียงนิดนึง ให้ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับว่ามันใหญ่โตแค่ไหน เวลาจับเคสใสพวกนี้นะ ไม่ว่าคุณจะไปร้านไหนนะ บอกเขาว่าอย่าจับแบบแบบนี้นะ จับแบบนี้ ห้ามนะ ห้ามใส่มือแบบนี้นะ เพราะว่าการที่คุณใส่มือเข้าไปในเคสใสยางทั้งตัวแบบนี้นะครับ มันจะเช็ดด้านในยากมากๆ แล้วก็จะเป็นรอยนิ้วมือ เป็นฝุ่น ซึ่งเคสพวกนี้จะให้ล้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยากมากๆนะ คือด้วยราคามันถูก ด้วยการพิมพ์ดอทข้างในด้วยนะครับ พยายามจับแค่นี้นะ จับแค่นี้พอนะครับ ส่วน S ยี่สิบสี่ นะ สักครู่นะครับ อันนี้โฮโก้น่าจะแท้นะ ผมสั่งจาก Lazada มา เพราะว่าโฮโก้ก็ไม่ค่อยเจอของปลอม เป็นเคสใสตัวนี้ผมรู้สึกว่าใช้แล้วโอเคมากๆเลย อ่ะ S ยี่สิบสี่ นะครับ จะมีนิดนึง ฝุ่นนิดนึงนะครับ อ่ะ S ยี่สิบสี่ S ยี่สิบสาม อ่ะ เทียบกันเลยนะ เห็นไหมครับว่ากล้อง S ยี่สิบสี่ ใหญ่โตกว่า S ยี่สิบสาม พอสมควรเลย เทียบต่อวงผมว่าเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะหลักเซนติเมตรเลยนะ ของ S ยี่สิบสี่ นะครับ ส่วน S ยี่สิบสาม เนี่ยยังไม่ถึงเซนดีนะ โอเค เดี๋ยวถอดกระดาษออกดีไหม จะได้เห็นชัดๆ อ่ะครับ พอเห็นชัดเนาะ อ่ะ แล้วดีไซน์ S ยี่สิบสาม ขอบจะโค้งๆ สังเกตจากเคสตัวนี้ก็ได้นะครับ ขอบก็จะโค้งๆนิดนึงเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม โค้งนิดนึงตาม ตาม body เขานะครับ ส่วนของ S ยี่สิบสี่ เนี่ย เขาจะเป็นดีไซน์ขอบ ผมดูจากเคสนะ ผมว่ามันตรงเลยแหละ มันเป็นขอบตรง เนี่ย เห็นไหม ตรงเป๊ะเลย ถ้าเรามองจากด้านข้าง เนาะ ตรงเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีรูลำโพง รูเดียวเช่นกันเหมือนกับ S ยี่สิบสาม Series นะครับ ไม่ต่างอะไร นะ รูชาร์จก็พอๆกันนะครับ เคสจีนเขาเจาะรูเคสรูรูชาร์จใหญ่อยู่แล้วแหละ อันนี้ไม่ใช่ปัญหา ส่วนด้านซ้ายก็จะเรียบๆนะครับ เรียบไปเลยโฮโก้ แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะมีรู อุ้ย อันนี้สองรูหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ารูมันใหญ่มากเลย แต่ว่า เอส ยี่สิบสาม จะมีแค่รูเดียว เอส ยี่สิบสาม ผมจำไม่ผิดเนี่ย body เขาก็คือจะมีไมโครโฟนด้านบนหนึ่งตัว แล้วก็ด้านล่างจะอยู่เป็นซ้ายขวากับช่องชาร์จ ซึ่งมันจะอยู่ในช่องเดียวกันนะครับ ส่วน เอส ยี่สิบสี่ เนี่ย การที่เขาเจาะรูมาขนาดนี้แสดงว่ามันจะมีไมโครโฟน หรือตัดเสียงรบกวนอะไรเพิ่ม หรือว่าอาจจะเป็นตัวระบายอากาศนะครับ เพื่อให้มันทำได้ดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายคือแฟลชครับ นอกจากกล้องที่ใหญ่โตขึ้นแล้วแฟลชของ เอส ยี่สิบสี่ ตัวบนก็ใหญ่กว่า ยี่สิบสาม ด้วยนะครับ อืม อันนี้ เอส ยี่สิบสี่ นะ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้นะ ระวังเรื่องกล้องให้ดีๆนะครับ เรื่องกล้องสำคัญมากๆเลย ตอนนี้จะมีเสียงนกเสียงหมาด้วยนะ <laughs> คือแถวบ้านผมนี่สัตว์นานาชนิดครบนะครับ <laughs> ต่อมา มาเจอ เอส ยี่สิบสาม Ultra เอส ยี่สิบสี่ Ultra กันบ้างนะครับ ตัว Plus ไม่มีนะ ก็ตัว Plus อิงกับดีไซน์ตัวเล็กได้เลยนะครับ มันไม่ต่างกันขนาดนั้นอยู่แล้ว อ่ะ ในเรื่องของตัว Ultra นะครับ เอส ยี่สิบสาม Ultra เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ซึ่งรุ่นนี้คือรุ่นที่หลายๆคนคงจับตารอคอยอยู่ รอบนี้ผมอาจจะสั่ง เอส ยี่สิบสี่ มาก่อนนะ แล้วก็ Ultra อาจจะตามมาทีหลัง ดูก่อนนะ ดูทรงเพราะว่าราคา Ultra นี่พุ่งกระจายมาก ตัวกลางนี่ ห้าหมื่นสองพัน เนี่ยนะครับ เท่าที่เห็นราคาหลุดมานะ <laughs> จากสักที่หนึ่งนะ เห็น เห็นเขาโพสต์กันมานะ อ่ะ โอเค แกะยากมาก สักครู่นะครับ จริงๆโฮโก้อะดีไซน์กล่องเขาอะดูแพง ดูแพงกว่ามือถือ เอ้ย ดูแพงกว่าเคส หลายๆตัวที่ราคาระดับเดียวกันนะ โอเค เอส ยี่สิบสาม Ultra เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ เพื่อความแฟร์เราถอดกระดาษออกด้วยนะครับ แล้วก็ระวังอย่าให้เลอะ อันนี้เป็นเคสที่เราซื้อมาดองปีนึงแล้วนะ แล้วก็ไม่ใช้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีเคสอื่นอยู่แล้ว สังเกตไหมครับว่า body ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน จะต่างตรงที่ว่าไอ้ตรงนี้มีมุม เอ๋ เอ๋ ผมขยับมุมกล้องให้ดูนะ Body เอส ยี่สิบสี่ Ultra จะมี body ที่สั้นลงกว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ นี่นะ สังเกตดีๆ ถ้าเคสไม่เพี้ยนนะ ผมว่าไม่น่าเพี้ยนนะ อ่ะ จริงครับ นิดนึงนะ นิดนึงนะ แล้วก็ดีไซน์กล้องนะครับ ก็เป็นเม็ดไข่มุกที่ใหญ่โตกว่าเดิม พัฒนาการขนาดของเลนส์กล้องมากกว่าเดิมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้น่าจะทะลุเซนไปละของ ยี่สิบสาม Ultra ยี่สิบสี่ Ultra นี่ทะลุไปอีกนะครับ คือใหญ่โตกว่าเดิม ทุกวงเลยไหมอ่ะเลนส์ตรงนี้ครับ สองเลนส์เล็กเนี่ยครับ ก็อาจจะใกล้ๆเคียงของเดิมไม่ต่างมาก แฟลชใหญ่กว่าเดิมชัวร์ๆนะครับ ทุกคนจะพอเห็นกันเนาะ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ พวกกระจกขายติดกระจกที่เขาติดเลนส์กล้องน่าจะขายดีมากๆเลย แล้วก็ปุ่มนะครับ ปุ่มด้านข้างของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ ก็ตำแหน่งเดียวกับ เอส ยี่สิบสาม Ultra ถามว่าใส่เคสด้วยกันได้ไหม ผมคิดว่าใส่ด้วยกันได้นะ แต่อาจจะไม่พอดีเพราะว่าบอดี้ของ เอส ยี่สิบสาม Ultra จะมีความโค้ง ยี่สิบสี่ Ultra จะไม่ค่อยโค้งละ จะจะเป็นขอบตรงๆ ไมโครโฟนด้านบนเหมือน เอส ยี่สิบสาม เลย เอ้ยเหมือน เอส ยี่สิบสี่ เลยก็คือมีสองรูนะครับ ส่วนด้านล่างนะ ด้านล่าง ก็จะมีรูใกล้เคียงกัน แต่ว่ารูเคส เอ้ยรูรูเจ้า S Pen ของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นี่เป็นเป็นเหลี่ยมเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นดีไซน์ของเคสเขาก็ได้ อันนี้ไม่ค่อยตั้งประเด็น เพราะว่าเคยเจอหลายยี่ห้อก็รูตรงนี้จะไม่เท่ากันนะครับ โอเค คร่าวๆนะ ประมาณนี้ ความหนาล่ะ พอกันนะ พอกันไม่ต่างกันมาก แล้วของ เอส ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ล่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมลืมลืมพาชมขนาดกันเลยนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังกัน เอส ยี่สิบสี่ กับ เอส ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบสาม ข้างซ้าย ยี่สิบสี่ ข้างขวานะครับ เอส ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ body ของ เอส ยี่สิบสี่ จะยาวกว่านิดนึงนะ ตามขนาดจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แค่นั้นเลยนะ โอเค ก็ยังไงก็รับชม เอส ยี่สิบสี่ Series ในค่ำคืนนี้ที่จะเปิดตัวนะครับ จะได้ทราบกันว่ารุ่นไหนที่เหมาะกับเราที่สุดสำหรับใครที่อัปเกรดสมาร์ทโฟนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ แล้วก็เรื่องของเคสเนี่ย จริงๆอ่ะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ข้ามรุ่น เพราะว่ามันจะใส่ด้วยกันแล้วไม่ฟิต มันอาจจะหลุดได้ อาจจะมีความไม่พอดีกันได้ แนะนำให้ซื้อตรงรุ่น ราคาไม่ได้แพงมากขนาดนี้แล้วส่วนใครที่ต้องการจะใส่ชั่วคราว อาจจะพอใส่ด้วยกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ